ออกกำลังกายบอกแล้วไม่ได้ยากและคุณสามารถทำเองได้นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณเหลือเกินทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ เอ็กซ์ไซส์แบบไร้ขีดจำกัดทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะคุณคืออยู่บ้านนะมันก็ทำได้เพราะเราก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเราจะไปทำให้มันหน่าเบื่อกันทำไมมันจำใจอะต้องทำ มันก็ต้องออกกำลังกายไปด้วยสิคะคุณผู้ชมผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืนที่เราจะต้องมาเช็ดโต๊ะนะคะอย่าไปเช็ดแบบโอ้เบื่อเบื่ออะไรเงี้ยเช็ดไม่ใช่เวลาเช็ดไปมันออกกำลังกายได้ ง่ายๆดังนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะผ้าขี้ริ้วหนึ่งผืนนะคะเราก็สามารถออกกำลังกายได้กันแล้วนะคะคุณออกกำลังกายท่านี้คุณคะคุณผู้หญิงเนี่ยที่ต้องใส่ส้นสูงแล้วก็ปวดข้อเท้าเมื่อยน่องท่านี้จะทำให้คุณคลายนะคะความปวดเมื่อยได้แล้วก็ทำให้ข้อเท้าคุณแข็งแรงมากขึ้นเวลาเดินส้นสูงคุณก็จะไม่ได้กระดอกกระแดกคุณจะไม่ตกตึกค่ะคุณง่ายๆนะคะเวลาเช็ดไปเช็ดไปก็อย่าไปเช็ดเฉยๆเช็ดไปปุ๊บ เกร็งไปด้วยนะคะคุณ ยกส้นเท้าขึ้น ยกส้นเท้าขึ้นอย่างนี้ยกไปยกไปปุ๊บเช็ดค่ะคุณยกปุ๊บเช็ดค่ะคุณยกเช็ดค่ะคุณอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้ข้อเท้าเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นบางทีเอื้อมไม่ถึง เราก็ต้อง อย่างนี้แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะทำท่านี้ขอให้เรียกสามีคุณมาด้วย พี่จ๊ะ เช็ดโต๊ะอยู่จ้า เมื่อทำท่านี้น่องไม่ใหญ่ค่ะเพราะมันรู้สึกตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงค่ะ มันจะได้ฟิตเปรี๊ยะตลอดเวลา เฮสเฮส เฮส